สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะกับผมหมอ สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอกฤษณ์Surelyกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่16กันยายน2564โดยเริ่มต้นคำทำนายตั้งแต่วันนี้ก็คือวันที่5กันยายนเป็นต้นไปนะครับระยะการทำนายเนี่ยเริ่มต้นไปถึงวันที่15กันยายนนี้เท่านั้นไม่มีผลต่ออดีตที่ผ่านมาหรืออนาคตที่นอกเหนือจากวันที่16กันยายนไปแล้วนะครับในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินโชคลาภบุญเสริมดวงชะตาแล้วก็ตัวเลขมงคลแบบกว้างๆรวมๆไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งเป็นกรณีพิเศษเพราะฉะนั้นจงใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้นะครับสำหรับช่องทางการติดต่อดูดวงกับผมหมอกฤษณ์Surelyยังคงเหมือนเดิมครับทั้งเบอร์โทรศัพท์ ID Line แฟนเพจ Facebook นะครับสนอกสนใจใครที่จะตรวจดวงชะตากับผม ก็ทักทายพูดคุยกันเข้ามาผ่านทั้งทาง ID ใดหรือเบอร์โทรศัพท์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ และราศีที่ผมกำลังพูดถึงอยู่ณขณะนี้ก็คือราศีเมษนะครับหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่13เมษายนถึงวันที่13พฤษภาคม ชาวราศีเมษในรอบปักนี้จัดอยู่ในกลุ่มราศีมหาเฮงอันดับที่4นะครับต้องบอกว่าสาเหตุที่อยู่ในกลุ่มราศีมหาเฮงอันดับที่4ก็ด้วยเพราะว่าดวงของเจ้าชะตาเนี่ยยังมีเรื่องของวิบากกรรมเก่าส่งผลดลบันดาลอยู่แต่มีข้อดีเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินมรดกที่ดินรวมถึงโชคลาภที่กำลังจะมีมาถึงส่วนว่าจะมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปคุยรายละเอียดกันแต่ก่อนอื่นเรามาว่ากันเรื่องของการงานก่อน ในรอบปักนี้ชาวราศีเมษดวงการงานเหมือนกับว่ากำลังมีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนแปลงไป คนราศีเมษมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจนะครับบางครั้งยังลังเลใจอยู่ว่าจะเอาอย่างไรจะตัดสินใจดีไหมจะทำหรือไม่ทำแต่ถ้าตามดวงชะตาผมมองว่าหากแม้นคุณกำลังคิดหรือกำลังเจอกับปัญหาของงานที่คุณทำอยู่เช่นคุณอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงานหรือไปทดลองสายอาชีพใหม่ๆที่คุณยังไม่เคยทำผมแนะนำว่าลองทดสอบลองทดลองลองตั้งใจทำดูคุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จแค่พลิกฝ่ามือเท่านั้นเองนะครับงานที่โดดเด่นสำหรับคนราศีเมษในรอบปักนี้นะครับก็คืองานที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง Mass Communication นะครับด้านการติดต่อสื่อสารพวกวิทยุทีวีหรือแม้กระทั่งพวกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับรวมถึงงานนายหน้าอสังหาที่ดินอสังหาเหล่านี้จะมีโอกาสดีๆนะครับหรือพูดง่ายๆเลยคนราศีเมษในรอบปักนี้เนี่ยนะครับหากแม้นใครอยู่ในสายของสื่อมวลชนหรืออยู่ในสายของทีวี วิทยุหรือแม้กระทั่งจะออกพัดลมแล้วนะครับอยู่ในสายของทีวีสายของสื่อสารมวลชนทุกสารทุกแขนงต้องบอกว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีมากรวมถึงอาชีพแพทย์หมอพยาบาล หรือบุคลากรทางการแพทย์ในช่วงนี้อาจจะต้องหนักและก็เหนื่อยพอสมควรทีเดียวนะครับอีกอย่างหนึ่งรวมถึงคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับค้าของเก่าหรือแม้กระทั่งคนที่ทำธุรกิจประเภทเครื่องจักรเครื่องยนต์กลไกซ่อมรถซ่อมราหรือแม้กระทั่งทำพวกเอนจิเนียร์ใหญ่ๆก็ถือว่าอยู่ในทิศทางที่ดีในรอบปักนี้ของคนราศีเมษนะครับบางคนเนี่ยอาจจะกำลังมองหางานอื่นหรือมีเพื่อนชักชวนแนะนำให้ไปทำอาชีพที่คุณยังไม่เคยทำมาก่อน แต่คนราศีเมษจะเกิดอาการรู้สึกลังเลสับสนไม่มั่นใจว่าตัวเองคิดถูกหรือคิดผิดหากแม้นคุณเจอเรื่องราวแบบนี้ผมแนะนำเลยตอบแทนเลยว่าควรที่จะรีบตัดสินใจทดสอบทดลองสายอาชีพใหม่ๆนะซะเพราะคุณกำลังจะมีโอกาสได้เจอกับสถานการณ์ใหม่ๆที่มันจะนำมาซึ่งความสำเร็จหรือแม้กระทั่งชื่อเสียงการเงินให้คุณก้าวไกลไปมากกว่าที่เป็นอยู่ ใครที่ทำงานอยู่กับต่างชาติหรือว่าบริษัทที่มีคนต่างชาติร่วมหุ้นลงทุนในรอบปักนี้ถือว่าไปในทิศทางที่ดีคุณมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลยิ่งช่วงเวลานี้ทางรัฐบาลเราปลดล็อกดาวน์ลงไปค่อนข้างที่จะมากก็เลยส่งผลทำให้คนราศีเมษในรอบปักนี้การงานค่อนข้างที่จะเดินหน้าไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นบางคนอาจจะมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศไปดูงานยังต่างประเทศแต่ก็พึงต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายด้วยนะครับเพราะเจ้าชะตาอย่างที่ผมเรียนไปว่าอยู่ในมหาเฮงอันดับที่4เพราะฉะนั้นอาจจะมีวิบากกรรมเก่าส่งผลเช่นอุบัติเหตุหรือเจ็บไข้ได้ป่วยบางครั้งบางทีอาจจะไปหลงหลงลืมลืมหรือว่ากระเป๋ากดเงินแล้วลืม ATM หรือแม้กระทั่งลืมเงินทอนหรือลืมเครื่องมือสื่อสารอะไรต่างๆคนราศีเมษพึงระมัดระวังรวมถึงให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับแต่ยังไงก็ดีนะครับเรื่องของการงานชาวราศีเมษในรอบปักนี้ถือว่าโดดเด่นมากยิ่งถ้าใครที่อยู่ในกลุ่มของนายหน้าทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อขายอสังหาในรอบปักนี้ชาวราศีเมษมีโอกาสดีๆในส่วนของการค้าขายหรือเจ้าชะตาเองอาจจะมีโอกาสได้รับมรดกตกทอดอันเป็นสมบัติชิ้นใหญ่ๆโตๆเช่นบ้านเช่นที่ดินหรือแม้กระทั่งเงินในธนาคารในแบงก์ก็เป็นไปได้คนราศีเมษจะเจอแบบนี้บางคนมีโชคลาภก้อนใหญ่ๆถูกหวยถูกลอตเตอรี่หรือแม้กระทั่งการที่คนราศีเมษส่งชื่อไปชิงโชคโน่นนี่นั่นแล้วได้เป็นทรัพย์สินที่ดินกลับคืนมาหรือได้ทองอะไรเหล่านี้ชาวราศีเมษจะเจอกับสถานการณ์แบบนี้นะครับใครที่เป็นนายหน้าทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายที่ดินอยู่ในรอบปักนี้มีโอกาสดีๆนะครับเพียงแต่ว่าในบางทีเนี่ยคุณจะต้องพยายามพูดคุยเจรจาสื่อสารกันให้ชัดเจนให้เข้าใจ หาไม่แล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นข้อพิพาทจนส่งผลทำให้เกิดการฟ้องร้องเป็นคดีความได้ ใครที่เกิดราศีเมษแล้วมีคดีความเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินทรัพย์สินอยู่ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการวิ่งรอกหรือว่าการที่กระทำของฝ่ายตรงกันข้ามแบบไม่ซื่อเช่นว่าการเล่นเส้นสนกลในส่งผลทำให้เราเนี่ยที่เป็นอาจจะเป็นโจทก์หรือเป็นจำเลยก็ได้มีโอกาสที่จะพ่ายแพ้เพราะฉะนั้นหากแม้นให้ดีที่สุดก็ควรที่จะระมัดระวังหรือวางแผนให้รอบคอบรัดกุมเกี่ยวกับเรื่องของงานด้านอสังหาเหล่านี้แต่ถามผมว่าจะมีโอกาสประสบความสำเร็จไหมคนราศีเมษมีโอกาสประสบความสำเร็จครับคุณทำแล้วมักจะได้รับโอกาสดีๆมีคนตอบรับเข้ามาเยอะบางครั้งราคาหรือว่า สิ่งที่คุณจะได้เช่นค่าในหน้าที่คุณควรจะได้บางทีสมมุตินะขายที่แปลงนี้อาจจะได้สักประมาณ 2-3 ล้านมันอาจจะลดหลั่นลงมาบ้างแต่ถ้าเราพร้อมที่จะรับกับส่วนต่างที่เหลือนั้น คุณก็สามารถก้าวไปต่อได้ ได้น้อยดีกว่าไม่ได้นะครับการที่เราจับเสือมือเปล่าแบบนี้มันเป็นเรื่องอะไรที่มันแบบว่าเหนือความคาดหมายอยู่แล้วเพราะฉะนั้น ได้เท่าไหร่ก็ควรจะพอใจในสิ่งที่ควรจะได้ตามบุญตามกำลังบุญนะครับโดยภาพรวมก็ต้องบอกว่าเรื่องของการงานชาวราศีเมษออกมาในรูปแบบนี้ส่วนพนักงานบริษัทห้างร้านทั่วๆไปในรอบปักนี้ ถือว่าดวงการงานต้องระมัดระวังมีเรื่องให้กลุ้มใจหรือบางครั้งคุณอาจจะอยู่ภายใต้แรงกดดันอะไรบางอย่าง ในช่วง 2-3 วันนี้ที่จะถึงคนราศีเมษพึงระมัดระวังปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งทั้งเรื่องของ คำพูดคำจาที่ไม่ค่อยเข้าใจในกันและกันหรือผู้หลักผู้ใหญ่สั่งงานกับเราแล้วส่งผลทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยพอใจไม่ค่อยสบายใจลังเลใจที่จะทำหรือบางทีจนถึงขนาดที่ว่า พร้อมที่จะก้าวลาออกมาจากบริษัทนั้นเลยหากแม้คุณเป็นแบบนี้ควรที่จะไตร่ตรองพิจารณาให้รอบคอบก่อนที่จะก้าวเดินหันหลังออกมาจากสถานที่ตรงนั้นเพราะชีวิตของคุณมันไม่ได้โดดเด่นมากถึงขนาดที่ว่าออกปุ๊บคุณจะได้งานปั๊บแต่ถ้าคุณมีแพลนไว้ก่อนหน้านั้นแล้วไม่ได้มีปัญหาแต่ประการใดเพราะฉะนั้นในช่วงนี้คนราศีเมษผมต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะมีปัญหาเรื่องของการงานอยู่พอสมควร นะครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าคนราศีเมษ เป็นราศีมหาเฮงอันดับที่4ก็ด้วยเพราะวิบากกรรมที่คุณมีอยู่นั่นเอง พึงระมัดระวังเรื่องของอารมณ์จิตใจของตัวเองให้ดีนะครับน้อยเราจะได้ไม่ต้องพลาดหรือตัดสินใจแบบผิดๆนะครับแต่ถ้ามีคนแนะนำเพื่อนฝูงชักชวนให้ทำธุรกิจใหม่ๆอาชีพใหม่ๆงานใหม่ๆ ที่ตัวเราเองยังไม่เคยทำมาก่อน หากเราลังเลใจว่าจะทำได้ไหมทำสำเร็จไหมผมเรียนเลยว่าคนราศีเมษเป็นคนมีความรู้ความสามารถ คุณเป็นคนเก่งคุณมีทักษะมีความเชี่ยวชาญมีไหวพริบปฏิภาณสูง ขอเพียงแค่คุณเร่งรีบลงมือทำงานนั้นสำเร็จแน่นอนเพราะฉะนั้นอย่าได้ลังเลใจหรืออย่าได้ดูถูกดูแคลนฝีมือของตัวเองนะชาวราศีเมษใครมาชักชวนทำอะไรใหม่ๆนอกเหนือจากงานที่เราเคยทำมาก่อนฉีกออกไปจากกฎเดิมๆคุณลุยเลยทำเลยรับรองคุณสำเร็จแน่นอนครับ คนที่ทำงานบริษัทห้างร้านจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับลูกจ้างประจำก็มักจะมีโอกาสดีๆใครที่จะบรรจุเข้ารับราชการนะครับหรือว่าจะสอบเข้าบรรจุในช่วงนี้อาจจะยังต้องรอต่อไปสักพักก่อนหลังจากวันที่ 15-16 ไปแล้วมีแนวโน้มที่ดีนะครับโดยเฉพาะช่วงประมาณ 28-29 ไปปลายเดือน ชาวราศีเมษจะมีโอกาสดีๆในเรื่องของการสอบเข้ารับราชการแบบเป็นลูกจ้างประจำนะครับก็ดีใจกับคนราศีเมษหลายๆท่านเรื่องงานออกมาในรูปแบบนี้นะครับคราวนี้เรามาต่อกันในเรื่องของการเงินนะครับ ดวงการเงินอย่างที่ผมเรียนไปว่าชาวราศีเมษเนี่ยในรอบปักนี้มีเรื่องราวข่าวดีๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมรดกทรัพย์สินหรือแม้กระทั่งการส่งชื่อชิงโชคอะไรต่างๆช่วงนี้รู้สึกว่ามีหลายๆอย่างเข้าทางชาวราศีเมษรวมถึงวันที่16กันยายนคนราศีเมษก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินที่ค่อนข้างสมบูรณ์ คุณมีโอกาสที่จะพลิกผันชะตาชีวิตมีโอกาสถูกหวยถูกลอตเตอรี่มีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภจากสิ่งที่คุณทำลงไปนะครับหรือแม้กระทั่งคนที่กำลังอยากจะเอาที่ไปเข้าจำนองหรืออยากจะไปทำธุรกรรมทางการเงินกับแบงก์กับธนาคาร ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จยิ่งถ้าใครที่เป็นเจ้าของกิจการแล้วต้องการการเงินมาเพื่อที่จะขับเคลื่อนธุรกิจของตัวเองให้มันก้าวไปสู่อนาคตที่สมบูรณ์แบบในอนาคตผมมองว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จมากนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับคนราศีเมษเองก็ต้องระมัดระวังนิดนึงบางครั้งอาจจะใช้เวลาเนิ่นนานกว่าการพิจารณานั้นจะประสบความสำเร็จแต่ที่แน่ๆคุณได้ดั่งใจที่คุณต้องการแน่นอนนะครับเรื่องของการเงิน คนราศีเมษในรอบปักนี้เนี่ยนะครับดวงการเงินถือว่าอยู่ในทิศทางที่ดีพอสมควรยิ่งได้เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภมาเสริมด้วยในช่วงวันที่16กันยายนยิ่งส่งผลทำให้คนราศีเมษ มีแรงในการจับจ่ายใช้สอยมากยิ่งขึ้นบางคนมีโชคมีลาภอาจจะถึงขนาดซื้อที่ดินเก็บไว้เก็งกำไรในรอบต่อๆไปหรือในปีต่อๆไปบางคนอาจจะซื้อตึกรามบ้านช่องซื้อบ้านซื้อที่ดินนะครับหรืออาจจะซื้อคอนโดตามกำลังเงินที่ตัวเองมีหรือความสามารถที่ตัวเองพอได้แต่ที่แน่ๆดวงการเงินชาวราศีเมษเอง แม้นจะมีเข้ามาเยอะแต่ขณะเดียวกันรายจ่ายของคุณก็มีมากเช่นเดียวกัน พึงระมัดระวังหรือวางแผนทางการเงินให้ดีนะครับ แต่ไม่ต้องกังวลใจนะครับคนราศีเมษแม้คุณจะมีรายจ่ายที่ค่อนข้างมากแต่เอาอยู่แล้วก็แบ่งสรรปันส่วนด้านการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างลงตัวพอสมควร ยิ่งหลังวันที่16กันยายนเป็นต้นไปแล้วเนี่ยถือว่าดวงการเงินโดดเด่นขึ้นในอีกระดับหนึ่งที่น่าพอใจเลยทีเดียวนะครับอันนี้คือเรื่องของการงานกับเรื่องของการเงินของคนราศีเมษคราวนี้เรามาต่อกันในเรื่องของ บุญเสริมดวงชะตาแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรจะกราบสักการะบูชาหลังจากที่การงานการเงินคนราศีเมษอยู่ในทิศทางที่ดีพอสมควรดีพอประมาณ หากแม้นเราอยากจะให้บุญกุศลส่งเสริมเกื้อหนุนให้เจ้าชะตาหรือให้ตัวเราเองเนี่ยโดดเด่นมากยิ่งขึ้นควรจะต้องทำแบบไหนหรือทำอย่างไรคนราศีเมษในรอบปักนี้เนี่ยนะครับบุญเสริมดวงชะตาเมื่อทำแล้วจะส่งผลให้เจ้าชะตาโดดเด่นเพิ่มความเป็นสิริมงคลรวมถึงเรื่องของโชคลาภทางการเงินให้โดดเด่นการงานให้ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นการทำบุญกับโรงพยาบาลสงฆ์ไถ่ชีวิตโคกระบือหรือปล่อยปลาหน้าเขียงตามกำลังอายุของตัวเองนะครับหรือเราจะบริจาคปัจจัยร่วมซื้อที่ดินให้กับสำนักสงฆ์ฝ่ายธรรมยุตที่อยู่ตามต่างจังหวัดนะครับเหล่านี้คนราศีเมษทำแล้วมักจะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับ โชคลาภทางการงานและก็การเงินหรือใครที่ฐานะการเงินดีหน่อยก็อาจจะไปบริจาคปัจจัยให้กับวัดด้วยตัวของตัวเองเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่คนราศีเมษทำแล้วจะส่งผลดลบันดาลในรอบปักนี้ให้โดดเด่นในเรื่องของการงานและก็เรื่องของการเงินนะครับ หลังจากที่เราทำบุญทำทานกันเสร็จเรียบร้อยนะครับคนราศีเมษเองก็อย่าลืมนะครับในเรื่องของการทำทานศีลภาวนาทำทานเสร็จก็มารักษาศีลแล้วก็ภาวนาไหว้พระสวดมนต์หรือทำบุญใส่บาตรกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรเพื่ออุทิศบุญที่เราได้ทำไม่มีที่สิ้นสุดให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายบุญเหล่านั้นจะยิ่งเป็นการต่อยอดไปสู่ความสำเร็จในอนาคตยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ หลังจากเราทำบุญทำทานเสร็จเรียบร้อยคราวนี้ก็มาถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรจะเข้าไปกราบสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่เจ้าชะตานำมาซึ่งเรื่องของโชคลาภทางการเงินรวมถึงเรื่องของสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงด้วยนะครับชาวราศีเมษในรอบปักนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรจะเข้าไปกราบสักการะบูชานะครับก็คือ1องค์หลวงปู่สดจันทสโรนะครับที่วัดปากน้ำนะครับ2หลวงพ่ออีวัดสัตหีบชลบุรีนะครับ3หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับแล้วก็4หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่5หลวงพ่อรวยปาสาดิโก6หลวงปู่ทิมอัตตสันโตวัดพระขาวนะครับ7กราบนมัสการหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่นะครับใครใกล้ที่ไหนก็ไปกราบสักการะบูชาเหล่านั้นได้เลยแล้วก็ยังมีอีกหลากหลายนะครับที่คนราศีเมษสามารถที่จะเข้าไปกราบสักการะบูชาได้เลยสมมติเราอยู่ที่อยุธยาก็แวะเข้าไปกราบหลวงพ่อโตที่วัดชัยวัฒนารามก็ได้หรือจะเข้าไปกราบ พระนอนจักรีก็ได้นะครับที่วัดพระนอนจักรีหรือหลวงพ่อโตที่วัดม่วงก็ได้เช่นเดียวกันหรืออุทยานสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีที่อ่างทองก็ได้เช่นเดียวกันใครใกล้ตรงไหนอยู่ตรงไหนก็แวะเข้าไปกราบสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลของตัวเราเองนะครับซึ่งในช่วงนี้ชาวราศีเมษสามารถที่จะเดินทางไปกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมกล่าวมาเนี่ยได้เลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าทางรัฐบาลเขาก็คลายล็อกออกมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับใครใกล้ตรงไหนก็ลองแวะไปกันดูนะครับหลังจากที่เราไปทำบุญเสร็จกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสร็จเรียบร้อย คราวนี้ก็มาว่ากันเรื่องของโชคลาภนะครับแล้วก็ตัวเลขมงคลนะครับของคนราศีเมษชาวราศีเมษในรอบปักนี้เนี่ยนะครับทิศทางอันเป็นมงคลเนี่ยนะครับอยู่ทางทิศเหนือและมีสีเหลืองทอง เป็นเครื่องประดับที่เป็นมงคลเวลาที่เราจะไปไหนทำบุญทำทานหรือไปเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ก็ควรจะมีสิ่งของที่เป็นสีทองทองติดตัวไปด้วยจึงจะดีมากๆนะครับ และดาวคู่มิตรที่จะส่งผลดลบันดาลให้คนราศีเมษมีโอกาสประสบความสำเร็จหยิบจับไล่โชคใหญ่ๆก็คือผู้หญิงผิวเนื้อดำแดงอายุไม่เกิน30ปีนะครับที่มาจากทางทิศตะวันตกนะครับคนแบบนี้ประเภทนี้นะครับจะนำเรื่องของโชคลาภทางการเงินมาให้คนราศีเมษในงวดวันที่16กันยายน2564นี้ ถามผมว่าแล้วแหล่งที่มาเกี่ยวข้องกับตัวเลขของคนราศีเมษคืออะไรก็1อายุของญาติผู้หลักผู้ใหญ่ที่ล้มหายตายจากแล้วเราฝันถึงนะครับหลังไปทำบุญทำทานให้ท่านเรียบร้อยเราก็สามารถนำเอาอายุท่านมาตีเป็นเลขได้ 2 เลขที่บ้านที่เราอยู่อาศัยหรือเลขโฉนดที่เราไปทำการซื้อขายที่ดินแล้วไปโอนกันที่กรมที่ดินก็เสี่ยงโชคซื้อได้เลยนะครับและก็3ก็คือเบอร์โทรศัพท์ของคนราศีเมษนั่นเองนะครับ ลองดูว่าเบอร์ไหนที่คุณใช้บ่อยหรืออยู่ๆมีคนโทรผิดเข้ามาอันเนี้ยคุณลองเอา3ตัวหลังเข้าไปแทงหวยดูมีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จแล้วมาดูกันว่าเลขเหล่านั้นที่มีในเบอร์ของคุณในบ้านเลขที่ของคุณหรืออายุของผู้หลักผู้ใหญ่ที่ล้มหายตายจากตรงกับเลขที่ผมให้ไปหรือเปล่านะครับเลขนำโชคของคนราศีเมษในรอบปักนี้นำมาจากดวงดาวที่เป็นดาวมงคลอย่างยิ่งก็คือดาวอาทิตย์นะครับเลขนำโชคก็คือเลข1เลข0เลข8แล้วก็เลข2มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด4ตัวนะครับ สำหรับวันที่ที่เหมาะสมสำหรับคนราศีเมษในการจะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่งวดวันที่16กันยายนก็คือวันที่8วันที่10วันที่11วันที่14และวันที่16เวลาอันเหมาะสมและก็สมพงษ์กับคนราศีเมษก็คือถ้าเป็นช่วงเช้านะครับก็คือเวลา 8:21 น.และเวลา 10:18 น.ส่วนถ้าเป็นช่วงบ่ายซื้อในเวลาเดียวก็คือช่วงเวลา 18:10 น.เลทได้ไม่เกิน10นาทีนะครับสถานที่ที่เหมาะสมของคนราศีเมษในการซื้อหวยเสี่ยงโชคนะครับในรอบปักนี้ก็คือหน้าโรงพยาบาล หรือบริเวณวัดเก่าหรือแหล่งโบราณสถานที่เราไปทำบุญกราบสักการะบูชานั่นเองนะครับหรือจะเป็นกรมที่ดินก็ได้เวลาเราไปโอนทงโอนที่ก็สามารถซื้อตรงนั้นได้เลยแต่ต้องเลือกคนที่มีอายุไม่เกิน30ปีผิวเนื้อดำแดงเป็นผู้หญิงนะครับรูปร่างผอมบางนิดนึงนะครับหรือจะเป็นบริเวณตลาดสดหรือตลาดนัดแต่เน้นโซนที่เขาจำหน่ายอุปกรณ์สินค้าเกี่ยวกับเรื่องของไอทีหรืออิเล็กทรอนิกส์จะดีมากๆนะครับเหล่านี้จะเป็นแหล่ง ที่มาของโชคลาภให้กับคนราศีเมษในรอบวันที่16กันยายนนี้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ผ่านไปผ่านมาหรือว่าได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ลองไปเสี่ยงโชคดูเผื่อบางครั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือบุญเก่าที่เราทำมาส่งผลดลบันดาลให้เรามีโอกาสประสบความสำเร็จกับสิ่งที่เรามุ่งหวังและปรารถนาอันนี้เป็นเรื่องราวการงานการเงินบุญเสริมดวงชะตาโชคลาภและก็ตัวเลขมงคลให้กับท่านที่เกิดในราศีเมษประจำวันที่16กันยายน2564นี้นะครับ สรุปแล้วก็คือในรอบปักนี้เรื่องของการงานชาวราศีเมษมีโอกาสได้ทดสอบทดลองงานใหม่ๆอาชีพใหม่ๆหากคุณลังเลใจ ว่าจะทำได้หรือไม่ได้ผมอยากจะแนะนำให้คุณลองทำดูเพราะโอกาสประสบความสำเร็จแค่คุณพลิกฝ่ามือก็สำเร็จแล้วเรื่องของการเงินนะครับเรื่องของโชคลาภคุณมีโอกาสที่จะได้โชคลาภเป็นเงินก้อนใหญ่ๆหรือเป็นอสังหาหรือว่าเป็นทรัพย์สินมรดกตกทอดนะครับสถานที่ซื้อก็กรมที่ดินก็ได้นะครับส่วนเลขมงคลก็มาทั้งโฉนดบ้านเลขที่หรือแม้กระทั่งอายุของญาติผู้ใหญ่ที่ล้มหายตายจากไปแล้วคนราศีเมษก็สามารถนำมาเสี่ยงโชคได้นะครับอันนี้เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับเวลาที่เราไปกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ไปขอพรนะครับให้สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงให้การงานการเงินประสบความสำเร็จให้ขอแบบนี้แล้วเมื่อถึงที่สุดแล้วบุญกุศลจะดลบันดาลให้บังเกิดโชคลาภมาเองครับเอาละครับสำหรับคลิปราศีเมษมหาเฮงอันดับที่4ประจำวันที่16กันยายน 2564 กับผมหมอกฤษณ์Surelyก็คงจะขอยุติลงปลงไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน สำหรับราศีต่อไปเรามารุ้นกันว่าจะเป็นราศีอะไรสำหรับวันนี้ลาไปแล้วมีความสุขมากๆสวัสดีครับ